โอ้โห ป้าติโถ โอ้โห แล้วคือสูงมาก โอ้โห ลุย เอาจริงๆเราคือเหนื่อยแล้วนะแต่ว่า น้องๆที่เป็นลูกหาบนี่คือแบบว่าโอ้โห น้องบอกว่าแบกสูงสุด50 กิโล ขึ้นไปอย่างเงี้ยตามภูเขาทุกคน ปฏิโทษพี่น้อง ข้างล่างคือแบบ สวยงาม คุ้ม อุ้ยต้นอะไรนี่สวยๆนี่ มันเหมือนมีน้ำค้างน้ำอยู่ตรงนี้เห็นปะ ก็จะเป็นฟิลภูเขาโล้นๆเป้าหมายเรายังอีก อยู่ข้างหน้า ไป โอ้โห ป้าติโถ โอ้โห สวยมาก สวยมาก นี่คือเส้นทางที่เราจะเดินไปต่อ ไปต่อไป อากาศดีมาก